รายได้ต่อเดือนนะพี่หลักแสนค่ะพี่
หลักแสน
ตัวมันใหญ่แล้วทีนี้แถวบ้านมันไม่มีค่ะพี่สายพันธุ์นี้มันไม่มีมันหายากแต่ก่อนทำงานอยู่กรุงเทพนะคะพี่ก็เลยกลับมาอยู่บ้านไม่คิดว่าจะขายหอยจะได้ตังค์เป็นแสนประมาณนี้นะคะพี่ค่ะถ้าเป็นอาหารปลาดุกอาหารปลาน้ำมันจะเน่าเสียเกินคาดเลยค่ะพี่รอบแรกว่าจะหารายได้วันละ300อยู่บ้านนะคะวันหนึ่งก็ยังไม่ได้ก็หลักพัน
สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนค่ะพี่น้องค่ะ ปุ้ยพบพ้อกันค่ะมื้อนี้กับผู้จัดการแม่คนสวยเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องค่ะมาเอาแนวทางเด้อค่ะเด้อในการสร้างรายได้ที่บ่ธรรมดาเลยค่ะของน้องออยเด้อค่ะเด้อ นี่คือหอยรัตนะเด้อค่ะพี่น้องเด้อเฮ็ดบ่ธรรมดาค่ะพี่น้องแต่ว่าสร้างรายได้หลักแสนได้นะคะเดี๋ยวมีความเป็นไปเป็นมาจังใดเดี๋ยวสิพาไปพูดคุยกับน้องออยเด้อค่ะพี่น้อง ไปกันเลยค่ะน้องออยคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
โอ้สาวสวยเลี้ยงหอยเนาะค่ะเนาะ น้องออยคะมื้อนี้พิกัดเฮาอยู่ไสคะ
อยู่มุกดาหารค่ะตำบลบ้านคออำเภอคำชะอีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อยู่บ้านดงยาง
ป๊าด หอยเป็นตาออนซ่อนแห้ง อุ้ยอันนี้เขาเรียกหอย
หอยขมยักษ์รัตนะค่ะ
หอยขมยักษ์รัตนะเนาะค่ะเนาะเอ้าน้องอ้อยคะมีความเป็นไปเป็นมาจังไดคะค่อยมาเลี้ยงหอยขมยักษ์นี่นะคะ
ค่ะอันดับแรกเข้าไปดูในเพจค่ะพี่เข้าไปดูในเพจอันเห็นเขาเลี้ยงกันแล้วมันตัวใหญ่แต่พี่
ตาอ่อนซ่อนเนาะ
ค่ะ
<laughs> เอาละตอนที่เฮาตัดสินใจเลี้ยงเฮาได้ชิมก่อนบ่คะตอนนั้น
อ๋อรอบแรกยังเลยค่ะพี่เห็นมันตัวใหญ่ค่ะพี่ก็เลยลองเอามาเลี้ยงสัก10 ตัว ทีนี้ มันออกลูกเยอะก็เลย เลี้ยงเพิ่มอีก100
ค่ะ
กว่าตัวค่ะพี่
ค่ะบอกง่ายๆว่าเริ่มต้นจาก10ตัว
เป็น 100 ตัวจ้ะ
แม่นบ่คะ ฮะ
จาก10 ตัวแล้วก็เป็น100 ตัวจ้ะ
โอ้หมายถึงว่าที่แรกสั่งมาแค่10ตัว
ใช่ค่ะ
บาดนี้ก็สั่งมาอีกบ่คะ
ค่ะสั่งมาอีก100 ตัวเลยค่ะพี่
อู้บาดนี้หลังจากหันมาเฮาก็คือขยายอย่างเดียว
ค่ะ
ค่ะแล้วผลลัพธ์เป็นจังไดแน่คะ
ดีค่ะพี่ เดือนแรกที่ เลี้ยงได้ประมาณ6-7 เดือนแล้ว จับขายดู
เอาเป็นจังไดเอา รายได้เป็นจังไดเนี่ย 6-7 เดือนจับขายนี่
รายได้ต่อเดือนนะพี่หลักแสนค่ะพี่
หลักแสน บ่ธรรมดาเด้อค่ะพี่น้องเอาน้องอ้อยคะตอนที่เฮาคิดว่าเนี่ยเฮาเห็นเขาเฮาออนซ่อนที่ว่าเขาโตใหญ่หยังสิ บัดนี้เฮามั่นใจส่ำใดเอาว่าสิสามารถสร้างรายได้ให้เฮาได้อีหลีจังซี่นะคะ
อ๋อจากที่ตัวมันใหญ่ค่ะพี่ตัวมันใหญ่แล้วทีนี้แถวบ้านมันไม่มีค่ะพี่สายพันธุ์นี้มันไม่มีมันหายากมันมีที่เดียวค่ะ
บอกง่ายๆแถวบ้านเฮายังบ่ทันมี
ใช่ค่ะ
ค่ะเฮาศึกษาวิธีการเลี้ยงจั่งใดนะคะ
อ๋อก็ลองผิดลองถูกมาค่ะพี่แต่ก่อนก็เลี้ยงหอยขมพันธุ์เกษตรมาค่ะ
เฮามีประสบการณ์กับเรื่องหอยนี่จักปีล่ะคะ
เข้าปีที่3ค่ะพี่
เข้าปีที่3เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
เอาวิธีการเลี้ยงนี่มันแตกต่างกันกับหอยขมบ้านเฮาบ่คะ
ไม่ค่ะพี่มันก็เลี้ยงเหมือนกันค่ะพี่
เลี้ยงเหมือนกันเลย เอาเพิ่นลงน้ำบ่พี่ย่านเพิ่นอันเพิ่นสิตายง่ายบ่คะนี่
ไม่ค่ะอยู่ได้ค่ะพี่จัดส่งแบบจำศีลก็ได้หรือจัดส่งออกซิเจนก็ได้ก็ไม่ตายค่ะ
โอ้ โอ้ค่ะ อ่ะเอาเพิ่นลงก่อนก็ได้เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
เอาน้องอ้อยคะตอนที่เฮาแบบว่า6เดือนเนาะค่ะเลี้ยงผ่านไป6เดือนนี่สามารถสร้างรายได้หลักแสนให้เฮานี่รู้สึกจั่งใดแหน่
ดีใจค่ะพี่เพราะว่ายังไม่เคยลองทำดีใจค่ะพี่เพราะว่าไม่คิดว่าจะขายหอยจะได้ตังค์เป็นแสนประมาณนี้นะคะพี่
ค่ะ
ไม่เคยคิดเลย
บ่เคยคิดเลย
ใช่ค่ะ
แล้วลักษณะการเลี้ยงการดูแลของเฮานี่เฮาเลี้ยงแบบใดแหน่คะน้องอ้อยคะ
เราเตรียมบ่อเสร็จแล้วก็พักน้ำไว้ประมาณ1-2 อาทิตย์ก่อนปล่อยค่ะพี่
อ๋ออย่างเช่นบ่อนี่เนาะค่ะเนาะบ่อนี่มีความกว้าง ความยาวเท่าใดแหน่คะน้องอ้อย
ความกว้าง2 เมตรค่ะความยาว4ค่ะพี่
บัดนี้น้ำนี่เฮาควรจะเลิกเท่าใดคะ
ประมาณสัก50 เซนก็ได้ค่ะพี่หรือครึ่งบ่อ
โอ้
ค่ะ
50เซนครึ่งบ่อก็ได้เนาะค่ะเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้เอาแล้วบัดนี้พี่เห็นเนี่ยเฮาต้องจำเป็นบ่คะออกซิเจนนี่ค่ะ
ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ค่ะพี่
โอ้ใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้
ใช่ถ้าใส่ก็อัตราการรอดก็จะเยอะค่ะ
โอ
ส่วนมากถ้าเราเลี้ยงเยอะแล้วก็แนะนำใส่ออกซิเจนดีกว่าค่ะพี่
้ ค่ะ
ถ้าเราเลี้ยงน้อยก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ
โอ้เว้าง่ายๆถ้าแม่นว่าเฮาเลี้ยงหลายแออัดเฮาก็ควรที่จะใส่ออกซิเจนเพื่อให้เขาบ่แย่งออกซิเจนกัน
ใช่ค่ะ
อัตราการรอดสูงกว่าเนาะค่ะเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะเอาละบัดนี้การให้อาหารล่ะคะน้องออย
อ๋อหลักๆก็จะเป็นให้พวกอาหารหมูค่ะพี่
หึ เอ้าเฮาบ่ได้ให้แบบพวกอาหารปลาดุกอาหารปลาจั่งซี้บ่คะ
ไม่ค่ะถ้าเป็นอาหารปลาดุกอาหารปลาน้ำมันจะเน่าเสียค่ะพี่
โอ้ ให้อาหารหมูแทน
ใช่อาหารหมูแล้วก็ตะไคร่น้ำค่ะพี่เขากินตะไคร่น้ำเป็นหลักอาหารเขา
อ๋อค่ะเฮาเตรียมบ่จั่งใดแหน่เอ้า
อ๋อพักน้ำไว้แล้วก็หาพืชผักมาใส่พักน้ำไว้1-2 อาทิตย์ก่อนปล่อยค่ะพี่
โอ้หนึ่ง
เตรียมบ่อบ่ยากจ้ะ
ค่ะ1 ถึง 2อาทิตย์เนาะค่ะเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้แล้วเฮามีแบบว่าเคยบ่แบบว่าเฮาเอาหอยลงแล้วมันน็อกน้ำจั่งซี้นะค่ะน้องออย
มีค่ะพี่เพราะว่าในบ่อผ้ายางที่เราเอามาเนี่ยพี่ซื้อมาใหม่อ่ะถ้าเราปล่อยลงอ่ะมันเหม็นค่ะพี่
อืม โอ
บ่อผ้ายางใหม่มันเหม็น
้แม่นอยู่เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
อืมแล้วน้องอ้อยคะแล้วบัดนี้เวลาเราอยากปล่อยน้ำออกนี่เราเฮ็ดจั่งใดคะนี่
นู่นค่ะพี่มีท่อระบายน้ำค่ะ
อ๋อมีแบบปล่อยมีบ่องระบบปล่อยน้ำออกพร้อม
ใช่ค่ะ
แล้วบ่อนี่2 คูณ 4นี่เราลงหอยไปจักโตคะ
ประมาณ50-60 ตัวค่ะบ่อนี้
โอ้50 ถึง 60โต แล้วบัดนี้เวลาเพิ่นคลอดลูกแหม <laughs> เพิ่นมีลูกน้อยอยู่ในหั้นนี่บัดนี้ระยะเวลาโดนส่ำใดเราค่อยจะแยกพ่อกับแม่เพิ่นคะอันลูกกับแม่เพิ่นน่ะนะคะ
อันนี้ไม่ได้แยกเลยค่ะพี่รวมกันเลยค่ะ
บ่ โอ
รวมกันรอ้จับขายเลยค่ะพี่ประมาณลูกมันเดือนนึงก็ขายได้เลยค่ะ
เดือนหนึ่งก็ขายได้แล้ว
ใช่ค่ะ
โอ้ เอาอยู่นี่เลี้ยงจักบ่อคะ เลี้ยงแบบใดแน่
อ๋อเลี้ยงประมาณเกือบ20กระบอกค่ะพี่
โอ้20กว่าบ่อก็คือจะมีบ่อพะยาง
ค่ะแล้วก็
ค่ะ
บ่อปูนด้วยค่ะ
โอ้นี่แม่นเบิดบ่คะนี่
แม่นจากบ่อวง
โอ
นี่จ้ะ
้ โอ้เอาบ่อวงเลย เฮาลงจักโตคะถ้าบ่อแบบนี้
มีอะไร ลงประมาณ4-5ตัวค่ะพี่ไม่ได้ลงเยอะ
เอาบ่เอา 4-5ตัวนี่เวลาเพิ่นออกลูกมาเฮาสิได้ประมาณจักโตคะ
ใช่ ถ้าตัวหนึ่งมันก็จะออกลูกเรื่อยๆค่ะประมาณ 3-4 เดือนก็ได้อยู่ประมาณ200-300ตัวค่ะ
อื
ต่อหนึ่งตัว
มค่ะ โอ้เว้าว่าไงอันนี้ก็คือเอาลงแค่4-5ตัวแต่ว่าให้ผลผลิตเราก็ได้หลายอยู่เนาะค่ะน้องออย
ใช่ค่ะ
เอาไอ้ตัวหนึ่งนี่เพิ่นสามารถไข่ได้ประมาณจักโตคะไข่เพิ่น
ตัวหนึ่งน่าจะหลักร้อยค่ะพี่
บ่
ร้อยกว่า
อู้ เอาเว้าง่ายๆเอาเราลงทุนไปตัวหนึ่งนี่เราซื้อมาตัวละจักบาทตอนนั้น
ซื้อมาตอนนี้100ค่ะแต่ก่อน 100
100 อืม
เดี๋ยวนี้ขึ้น150แล้ว
100มาออกไข่มาออกลูกให้เราอีก100ตัว
ค่ะ
โอ้โฮกำไรล้วนๆโอ้
ค่ะ
เอาเลี้ยงหอยขมเกษตรบ้านเราน่ะน้องออยคะกับหอยขมยักษ์เนี่ยอันใดได้กำไรดีกว่ากัน
กาด หอยขมยักษ์รัตนะนี่จ้ะหอยขมพระนเศรษฐ์กะ ดีอยู่จ้ะแต่อันนี้มันก็จะดีกว่าเพราะว่าเราเลี้ยงประมาณ1
อืม ค่ะ
เดือนแล้วก็จับลูกขายได้ค่ะ
อื
ลูกก็ตัว 20 บาทค่ะ1 เดือน
ม ค่ะ โอ้ลูก1เดือนเนี่ยเราขายตัวละ20
ใช่ค่ะ
วิธีการเตรียมบ่อเลี้ยงจั่งใดคะในวงบ่อแบบนี้ค่ะน้องออย
อ๋อถ้าเป็นบ่อใหม่ พักน้ำไว้1 อาทิตย์ค่ะพี่แล้วก็ปล่อยน้ำทิ้ง
ค่ะ
หลังจากปล่อยน้ำทิ้งแล้วก็ล้างบ่อแล้วก็พักน้ำไว้1 ถึง 2 อาทิตย์ แล้วค่อยปล่อยพ่อแม่พันธุ์ค่ะแล้วก็หาพืชน้ำมาใส่ค่ะ
อืม ค่ะ โอ้น้ำนี่เราต้องใส่เต็มบ่อบ่คะนี่
ครึ่งบ่อแล้วค่ะพี่
ครึ่งบ่อเลย
ใช่
โอ้แต่พี่สังเกตว่าเอาหินลงไปให้เพิ่น เพื่อหยังคะ
อ๋อค่ะ ในหินมันจะเกิดตะไคร่น้ำค่ะบางบ่อมันมีตะไคร่น้ำนะคะพี่
อ๋อค่ะ
เพราะว่าหอยขมหลักๆมันจะกินตะไคร่น้ำค่ะพี่บ่อฝั่งนู้นน่าจะ
อืม ค่ะ โอเค อู้ยตัวนี้ตัวบักใหญ่เลยค่ะ บัดนี้อัตราการตายแหมน้องออยคะสูงบ่
ถ้าช่วงนี้มันก็มีแต่พี่เพราะว่าฝนมันตกอะพี่มันน็อกน้ำตาย
อ๋อช่วงหน้าฝนนี่เราก็จะเจอแบบ นอกน้ำ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
น็อกน้ำตาย
แล้วบัดนี้เรามีวิธีแก้จั่งใดแหน่คะ
เราก็หาอะไรมาปิดไว้ด้วยค่ะพี่เพราะว่า มันเวลาฝนตกแรงๆนะพี่มันน้ำมันเข้ามันก็น็อกน้ำ
หาหยังมางุ้มไว้ ตอนฝนตกจั่งซี้บ่คะ
ค่ะ ใช่ค่ะปิดไว้อยู่ปิดไว้ครึ่งหนึ่ง
อ๋อ
ให้น้ำมันเข้าหน่อยที่สุดนะจ๊ะพี่
ค่ะน้องอ้อยคะแล้วหัวอาหารเปลืองบ่คะ
ไม่เปลืองกับพี่ให้หยุบกับมือนิดเดียวกับพี่
บ่
ต่อหนึ่งบ่อ1 ถึง 2 วันหนูให้หนึ่งครั้ง
ค่ะตลาดเป็นจั่งใดนะคะน้องอ้อย
อ๋อตลาดตอนนี้ดีแล้วค่ะพี่ สั่งให้ได้เกินคาดจ้ะเดือนหนึ่งบางทีก็ยังไม่ได้ก็ประมาณ1 ถึง 2 หมื่นค่ะ
ค่ะบัดยามได้ล่ะคะบัดยามได้
ยามได้ก็ประมาณเดือนหนึ่งก็หลักแสนค่ะพี่
หลักแสนเนาะค่ะเนาะถือว่าตอบโจทย์ได้แบบสุดยอดแฮงเนาะค่ะน้องอ้อย
ใช่ค่ะ
ค่ะค่ะน้องอ้อยคะก็คือลักษณะบ่อนี่ก็คือจะเฮ็ดอยู่ในสวนเนาะค่ะเนาะ
ค่ะสวน
ค่ะ เอาบ่อแบบวงบ่อนี่กับบ่อแบบผายางแบบใดดีกว่ากัน
อ๋อดีทั้งสองแบบเลยค่ะพี่บ่อผ้ายางก็ดีเหมือนกันพักน้ำไม่นานถ้าบ่อปูนจะพักน้ำนานหน่อยค่ะเพราะว่า มันมีสารด้วยค่ะพี่
อืม ค่ะ น้องอ้อยคะตอนที่เฮาหลายๆคนเนาะว่าจะเลี้ยงอีหยังสักอย่างหนึ่งก็คิดถึงเรื่องการตลาดน้องอ้อยหาตลาดจั่งใด
อ๋อค่ะหลักๆก็จะเป็นขายออนไลน์เลยค่ะพี่บางคนก็เอาลงหนูเอาลงเฟซแถวบ้านก็มาซื้อเหมือนกันเพราะว่ามันตัวใหญ่อะพี่เขาบ่เคยเห็นนะจ๊ะ
อืมค่ะ เว้าง่ายๆว่าลงเฟซไปก็มีคนมาซื้อล่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
คนมาซื้อเยอะเลยค่ะตอนนี้บ่พอขายเลยจ้ะพี่
เอา ฮะ
มีไม่พอขายเลยค่ะพี่
บ่พอขายเลย
ใช่ค่ะ
โอ้โห เอาคิดว่าสิขยาย หลายกว่านี้บ่คะนี่
ขยายค่ะพี่
ถ้าบ้านเขากินแล้วเขาว่ารสชาติมันเป็นจั่งใดแหน่
บางคนเขาก็กินว่าเหมือนปลาหมึกอะพี่อร่อยค่ะพี่ เหมือนคล้ายๆปลาหมึกเนื้อหนึบๆนะคะพี่ตรงไข่มันอะยิ่งจะอร่อยค่ะ ไข่มันเนื้อแน่นมันหนึบๆค่ะ
อืม ค่ะเว้าง่ายๆว่าลักษณะพิเศษเขานี่ก็คือโตใหญ่
ค่ะตัวใหญ่เนื้อแน่น
แซ่บที่สำคัญ
ค่ะ
<laughs> นี่เด้อค่ะพี่น้องเป็นพื้นที่ในสวนนะคะ น้องเพิ่นก็เฮ็ดง่ายๆแบบนี้เลยบ่อละ5ตัวเนาะค่ะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะค่ะเอาน้องอ้อยคะแล้วคนที่เพิ่นอยากเลี้ยงอ่ะน้องอ้อยคิดว่าเพิ่นควรที่จะเริ่มต้นจักโตคะ
ค่ะ เริ่มต้นที่10ตัวก็ได้ค่ะพี่ออกลูกยาวๆเลยค่ะพี่ออกลูกได้เยอะด้วย
ค่ะ
เพราะแม่พันธุ์หนึ่งตัวก็จะออกลูกประมาณ50 ถึง 100ตัวได้ค่ะ
ค่ะน้องอ้อยคิดว่าตอนที่เราจะเอามาเลี้ยงเลี้ยงคิดว่ามันสิยากบ่
ก็คิดอยู่ค่ะพี่เพราะว่า ยังไม่เคยเลี้ยงสายพันธุ์นี้ค่ะ เคยเลี้ยงแต่สายพันธุ์เกษตร
พอเลี้ยงแล้วมีแต่ขยายไปหนา
ใช่ค่ะ
<laughs>
ขยายเรื่อยๆ
ค่ะ เอาละน้องอ้อยคะปัญหาเนี่ยค่ะ แชร์กับพ่อแม่พี่น้องแหน่อีกรอบนึงว่าปัญหาเพิ่นมีปัญหาหยังแหน่ในการเลี้ยงหอยขมยักษ์เนี่ยนะคะ
ค่ะหนึ่งอัตราแรกนะคะพี่ ถ้ามันน็อกน้ำหรืออากาศมันร้อนถ้าเลี้ยงในบ่อปูน ถ้าอากาศมันร้อนมากมันก็ตายได้ค่ะ เราก็ต้องทำสแลมไว้ด้วยค่ะพี่
นี่เนาะค่ะเฮ็ดหลังคามุงให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะ
ใช่ค่ะ กลางแจ้งแบบนี้ต้องมุงสแลมด้วยค่ะพี่
แล้วบัดนี้สมมุติว่าเฮามุงสแลมแบบนี้แล้วเนี่ยถ้าฝนมาเฮาต้องหาหยังมางุ้มเพิ่นไว้อีกบ่คะ
ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะพี่ เพราะว่ามันก็ เวลาฝนตกมันก็มีอันนี้บังอยู่นิดนึงมันก็ลงมาเยอะค่ะพี่
ค่ะ แต่ถ้าเฮาบ่กางเลยนี่ลงเต็มๆเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ทั้งฝนทั้งแดดเลยค่ะพี่
ค่ะ เอาน้องอ้อยคะทุกมื้อนี้มีความรู้สึกจั่งใดแหน่ค่ะ กับการลงมือทำในการเลี้ยงอิหยังสักอย่างหนึ่งแล้วก็สามารถสร้างรายได้ให้เจ้าของนะคะ
อ๋อ ตอนนี้เกินคาดเลยค่ะพี่รอบแรกว่าจะหารายได้วันละ300อยู่บ้านนะคะพี่เพราะว่าเลี้ยงลูกอยู่บ้านนะคะพี่ แต่ตอนนี้ก็รายได้เกินคาดค่ะพี่
เกินคาดเลย
ใช่ค่ะ วันหนึ่งก็ยังไม่ได้ก็หลักพันค่ะ
โอ้โหเอาอยากบอกอีหยังกับเจ้าของแหน่ค่ะ
ภูมิใจในตัวเองค่ะพี่ทำแบบนี้เพราะว่าแต่ก่อนพ่อกับแม่เขาก็ทำไร่ทำสวนนะคะพี่ ตัวเองก็ทำแต่ก่อนทำงานอยู่กรุงเทพนะคะพี่ก็เลยกลับมาอยู่บ้าน ว่าจะหาอาชีพอะไรทำจะถึงจะได้วันละ300-400อะค่ะพี่
ค่ะ
ก็ลองมาเลี้ยงหอยดูมันได้เกินคาดกับพี่ วันหนึ่งได้หลักพันค่ะ
ค่ะ เอาแต่กี้ไปเฮ็ดงานกรุงเทพนี่ไปเฮ็ดงานหยัง
อ๋อทำงานโรงงานค่ะพี่
ไปจักปีกรุงเทพ
ประมาณ2-3 ปีกับพี่กลับมาเลยค่ะ
บ่เป็นตาอยู่แฮง
บ่เป็นตาอยู่จ้ะพี่
<laughs> เอากลับมาอยู่บ้านเฮาคิดว่าเฮาสิอยู่ได้บ่แรกๆ
รอบแรกก็ไม่คิดจ้ะพี่ ไม่คิดว่าจะอยู่ได้ที่นี้ก็เข้ามาในเฟซเห็นเขาเลี้ยงหอยขมยักษ์รัตนะนะคะพี่
ค่ะ
มันตัวใหญ่ดีอะค่ะพี่ ก็เลยเอามาเลี้ยงดูว่ามันใหญ่จริงไหมประมาณนี้นะคะพี่ ก็สั่งมาที่แรก10 กว่าตัวใหญ่จริงค่ะ ตัวเท่าไข่ไก่เลยค่ะพี่
ค่ะ เอาไปเฮ็ดงานกรุงเทพตอนนั้นรู้สึกจั่งใดเฮาค่อยตัดสินใจกลับมาน่ะ
อยู่ไม่ได้ค่ะพี่ โควิดค่ะพี่
อ๋อ พอไปเฮ็ดงานแล้วมาเจอโควิดพอดี
ใช่ค่ะ
อ๋อก็เลยได้หันหน้ากลับบ้าน
กลับ ใช่ค่ะ
อ๋อเอาตอนนั้นเฮาลำบากแรงบ่ค่ะช่วงกลับมาอยู่บ้าน
ก็นิดนึงค่ะพี่ ไม่รู้ว่าจะหารายได้จากไหน
ค่ะ เอาแล้วเฮาเคยเฮ็ดสวนเฮ็ดอิหยังแบบนี้บ่แต่กี้
ยังไม่เคยเลยค่ะพี่
บ่เคยอยู่กับพวกเกษตรมาก่อน
ค่ะ
โอ้บัดนี้กลับมาก็คือมาตัดสินใจเลี้ยงหอยเลย
ใช่ค่ะ
โอ้แล้วความรู้สึกตอนนี้เป็นนายเจ้าของอะกลับไปเป็นลูกจ้างเขาเอารู้สึกจั่งใดแหน่
เป็นนายเจ้าของดีที่สุดค่ะ เหนื่อยแต่ก็ดีค่ะ อิสระค่ะพี่
อิสระเนาะค่ะเนาะ
อยากทำอะไรก็ทำ
ค่ะน้องอ้อยคะสุดท้ายนี้อยากให้น้องอ้อยฝากอิหยังถึงท่านผู้ชมที่กำลังรับชมรายการเนี่ยค่ะ
อยากคิดอยากทำอะไรทำเลยค่ะพี่ เพราะว่าตอนนี้เรายัง ไม่แก่ค่ะพี่ อยากทำอะไรทำเลยค่ะ ต้องมีความขยันอดทนนะคะทำเกษตร เพราะว่าเป็นนายเจ้าของด้วยค่ะพี่
เอาน้องอ้อยคะถามแม่นท่านผู้ชมเพิ่นสนใจอยากได้พันธุ์หอยน้ำหรือว่าอยู่นี่มีอีหยังแหน่เอา มีผลผลิตอะไรบ้าง
มีกุ้งก้ามแดงแล้วก็หอยขมยักษ์รัตนะค่ะ
ค่ะ
กับพันธุ์เกษตรและหอยเชอรี่สีทองค่ะ
โอ้โหมีหลายหอยเลย
ค่ะ แล้วก็มีกุ้งฝอยจำหน่ายด้วยค่ะ
โอ้โห เอาถ้าท่านผู้ชมเพิ่นสนใจอยากได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์น้ำจังซี่หรืออยากเข้ามาชมสวนเนาะค่ะน้องอ้อยคะหรืออยากเข้ามา แลกเปลี่ยนทัศนคติในการ เลี้ยงหอยเนาะค่ะน้องอ้อยคะติดต่อติดตามได้ทางใดแน่ค่ะ
ค่ะ เบอร์โทรนะคะพี่ 0622631021 ค่ะ
ค่ะแล้วก็ Facebook เพจมีบ่คะ
มีค่ะ หนูออยค่ะ
หนูอ้อยเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ค่ะผู้ใดสนใจก็สามารถติดต่อน้องอ้อยมาได้เนาะค่ะน้องอ้อยเนาะโทรมาก่อน
ค่ะ โทรมาก่อนค่ะบางทีก็ไม่ว่างค่ะพี่
ค่ะ โทรมายืมเงินได้อยู่บ่คะ
<laughs>
<laughs> โอเคค่ะน้องอ้อยค่ะมื้อนี้ขอบคุณน้องอ้อยหลายๆที่มาให้แนวทางในการเลี้ยงหอยขมยักษ์เนาะค่ะน้องอ้อยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้พี่น้องคะนี่เด้อค่ะให้เมืองบรรยากาศอีกรอบหนึ่งค่ะแค่นี้นะคะพี่น้องนี่สามารถสร้างรายได้หลักแสนให้น้องเพิ่นได้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะอันนี้ก็แค่2บ่อนะคะแล้วก็จะมีบ่อวงบ่อเนาะค่ะเนาะประมาณ
ค่ะ
ทั้งหมด40บ่อ
ค่ะ
ค่ะสามารถสร้างรายได้หลักแสนให้น้องเพิ่นได้ผู้ใด สนใจนะคะก็สามารถเข้าไปติดตามน้องเพิ่นได้ตาม เฟซบุ๊กที่ขึ้นให้ไว้เด้อค่ะเด้อเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาพ่อแม่พี่น้องไปเอาความรู้ทางใดติดตามกันเด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ